นั้นเสียบอยู่นะ ไอ้นั้นเสียบ
หัว
พั่วเอาพั่วเสียบข้าง
ออกแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ใจเย็น
โยกแล้วเนี่ย
หยุดแล้วเหรอ
มาขึ้นมา
อ่า
วันพระด้วยขึ้นวันพระด้วย
ขอมี ขอมีของข้างในนะ
โอ้โห
ดีนะ
ขอมีของข้างในนะครับ
ขึ้นวันพระไม่มีกลิ่นเหมือนพี่กันนะ
ขอมีของ
หนักไหมฮะ พอหนักมั้งไหมความอย่างเงี้ยต้องมีอะไรข้างในแล้ว เฮ้ยนะโผล่ขึ้นมาแล้วนะ
ยกไม่ขึ้นนะ
เต็มขันเลยไง ใช่
โอ้โห มีชั้นอยู่เห็นมั้ย
เฮ้ยนี่ไง
มีชั้นอยู่มีชั้นอยู่
เนี่ย
มีมี ใส่จนนูนออกมาเลย
อืมยังอยู่ในนั้นแหละ
ลองเอาพิมพ์พอจี
โอ้มีกี่ใบเนี่ย
อะไรก็
เป็นชั้นเลยอะ
โอ้
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
เป็นชั้นเลย
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน โอ้แตกก็มีนะเนี่ย เห็นไหมแตกหายไปเนี่ย
ไม่ไอ้ข้างล่าง
อยู่ในนั้นแหละแตกอยู่ในนี้
เราพิมพ์พอจี เห็นไหมนะ แบบมีเหม่งอยู่ข้างล่าง
ไม่มีอะ
เอาอะไรแซะๆตามหน่อยไหม